ผมนายเสนีเป็นกลางม.6/4 เลขที่ 26 จะมาร้องเพลงอนุพันธ์ครับ
ครับ
การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้องดิฟหนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขสรรสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับ
ตัว M
ตัว m คูณเข้า
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม x ลบ x 1ดิฟตัวเลขได้0ดิฟ x นะคูณได้1ดิฟ x กำลัง2 3หรือมากกว่านั้นน้อง จบแล้วลบด้วย1ดิฟของผลคูณพ่อเจ้าประคุณ หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า ดิฟของผลหาร ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่าง หารด้วยล่างกำลังสอง ยังไม่พอเราต้องดิฟต่อไม่ท้อไม่ท้อ ดิฟกำลังสองหรือมากกว่านั้นน้องของพหุนาม จบลบหนึ่งไม่ยั้งดิฟต่ออีกครั้งดิฟในวงเล็บ ดิฟอันดับสูงอย่านั่งตบยุง ต้องดิฟดิฟดิฟ
ชื่ออะไรครับ
นายเสนีบินกลางครับ
ม
ม.6/4 ครับ
โรงเรียน
โนนสูงศรีธานีครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ
30
30ครับ
ธันวา
30 ธันวาเอ้ย30 พฤศ
ตุลา ตุลา ตุลา
ตุลาครับ
25
63
63ครับ
ครับ